สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ โปรดทราบ พัสดุของขวัญส่งด่วนถึงท่าน กรุณาเปิดประตูรับด้วย มีของอยู่ สาม สิ่ง ตรวจเช็คก่อนเซ็นชื่อรับด้วยนะครับ Ambassador Express ในพระเยซูคริสต์เราได้รับกล่องของขวัญจากพระเจ้า ในนั้นมีของอยู่ สาม สิ่ง คือ หนึ่ง เราได้รับการไถ่บาป พระเจ้าได้ซื้อเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ และทรงไถ่เราออกจากอำนาจแห่งความมืด ให้เราหลุดพ้นจากความมืดมาสู่ความสว่าง จากเดิมอยู่ในอาดัม อยู่ในความบาป อยู่ในความสาปแช่ง มาอยู่ในพระเยซูคริสต์ มาเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีที่ติเลยแม้แต่นิดเดียว จากการเป็นทาสของมาร มาเป็นลูกของพระเจ้า เป็นทายาทร่วมกับพระเยซูคริสต์ ได้รับมรดกคือชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้าฟรีๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย สอง เราได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้น โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งออกบนไม้กางเขนเพื่อเรา ในพระคัมภีร์บอกว่าครั้งเดียวเป็นพอ พระเจ้าทรงอภัยโทษบาปของเราในอดีต ก่อนที่เรามาเชื่อพระเจ้า อภัยโทษบาปที่เราทำขณะที่เราเชื่อพระเจ้าอยู่ และพระองค์ยังทรงอภัยบาปที่เราทำด้วยความเคยชิน ไม่ว่ามากหรือน้อยในอนาคตด้วย พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ชำระหมดแล้ว ครบถ้วนบริบูรณ์ สาม เราได้บังเกิดใหม่ เป็นขึ้นจากความตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์ เป็นวิญญาณใหม่ที่สะอาด บริสุทธิ์ เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวของพระเจ้า เป็นธรรมชาติใหม่ ได้รับ ดี เอ็น เอ ฝ่ายวิญญาณใหม่ เหมือนพระเยซูคริสต์เลย ได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า ร่วมกับพระเยซูคริสต์เดี๋ยวนี้ ทันที ตั้งแต่เราอยู่บนโลกใบนี้เลยนะครับ ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้า เป็นที่สถิตของพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงอยู่ในเราตลอดเวลา คอยจูงมือเราเดิน คอยแนะนำเรา ดูแลรักษาทนุถนอมด้วยความรักดั่งแก้วตาดวงใจ ทั้งหมดนี้พระเยซูได้ทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขน เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ของขวัญทั้งชุดจะเป็นของเราทันทีในโลกวิญญาณ เราจะเลือกเพียงชิ้นหนึ่งชิ้นใดไม่ได้ ถ้าได้ก็ได้ทั้งหมด คือเราเชื่อพระเจ้า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งหมด ก็คือเราไม่เชื่อ ไม่รับของขวัญจากพระเจ้านั่นเองนะครับ ซึ่งของขวัญทั้งสามชิ้นนี้ เราสัมผัสด้วยมือไม่ได้ มองดูด้วยตาก็ไม่เห็น แถมหูก็ไม่ได้ยิน แต่เราได้รับโดยผ่านทางความเชื่อ เชื่อตามที่พระเจ้าบอกเราในพระคัมภีร์ เชื่อทั้งๆที่ไม่สามารถเข้าใจด้วยเหตุผลของมนุษย์ แต่หลังจากเชื่อและรับของขวัญแล้ว เรารับรู้ลึกๆในใจในวิญญาณของเราได้ว่าทั้งหมดที่พระเจ้าบอกเราเป็นความจริง ขอบคุณพระเจ้านะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สี่ถึงเก้าได้บอกว่า แต่เนื่องด้วยความรักใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม จึงได้ทรงกระทำให้วิญญาณของเรากลับมีชีวิต อยู่กับพระคริสต์ แม้ในขณะที่วิญญาณเราได้ตายแล้วในบาป คือท่านทั้งหลายได้รับความรอดจากการลงโทษจากคำสาปแช่งโดยพระคุณ และพระองค์ได้ทรงให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นมาบังเกิดใหม่กับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ เพื่อในยุคต่อๆไปพระองค์จะได้ทรงสำแดงความอุดมแห่งพระคุณอันหาใดเปรียบ ซึ่งได้ทรงแสดงด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้าที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติหรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่มีใครโอ้อวดและแอบอ้างความดีตัวเองในความรอดของตนได้ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับของขวัญที่พระองค์ทรงประทานให้ลูกฟรีๆ เมื่อลูกเปิดใจต้อนรับพระองค์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ลูกปรารถนาที่จะเห็นคนที่ลูกรัก ได้รับของขวัญชิ้นนี้ด้วย ขออวยพรให้เรื่องราวความจริงเหล่านี้ได้ถูกประกาศออกไป และให้ความจริงเหล่านี้เกิดผลในผู้คนมากมายด้วยเถิด ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน